สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel Bobbi's Tarot ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป bi weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกันนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ในคนโสด ตอนนี้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยตัวเองเนาะ มีอิสระอยากจะทำอะไรก็ได้ทำ คุณเป็นคนที่สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าคุณพยายามที่จะโฟกัสทุ่มเทไปกับการสร้างอนาคตให้ตัวเองนะ เพื่อให้มันมีความมั่นคงมากกว่าที่เป็นอยู่ ในบางคนเนี่ย มันเป็นเหมือนความพยายามอยากที่จะเอาชนะคำดูถูกของคนเก่าๆที่เคยพูดเอาไว้ ว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองหรอก หรือว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้หรอกในชีวิตนี้ มันเป็นเหมือนแรงฮึดสู้ที่ทำให้คุณไม่กลัวกับความท้าทายหรืออุปสรรคที่รออยู่ข้างหน้าเลยอะ ต้องบอกก่อนว่าตัวของคุณ ที่พยายามผลักดันตัวเองขนาดเนี้ย ไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณอยากที่จะได้คนพวกเนี้ยกลับเข้ามาในชีวิตนะ แต่คุณอยากจะได้ความสะใจที่ได้เห็นความผิดหวังบนใบหน้าของพวกเขามากกว่า คุณอยากที่จะเอาความสำเร็จของตัวเองมาตบหน้าคนที่เคยดูถูกเราเอาไว้ คนเก่าๆที่ได้ฝากบาดแผลไว้ให้คุณ คนคนนี้เขาสามารถเป็นชาวธาตุลมได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม แล้วก็สามารถเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์กับมีนได้เหมือนกัน เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้อ่ะ มันมีความ toxic มากๆเลย เขาทำให้คุณไม่มีความสุข ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ดีพอสักทีในสายตาของเขา เขามักจะหาข้อด้อยของคุณ แล้วก็มักจะโทษว่าคุณเนี่ยเป็นคนผิด คุณโดนกดเอาไว้จนทำให้มันเริ่มไม่มีความมั่นใจในตัวเองขึ้นเรื่อยๆ เริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ สงสัยเราคงไม่ดีอย่างที่เขา เคยพูดเอาไว้แน่ๆเลยอะ การได้หลุดพ้นจากคนคนนี้ มันเหมือนทำให้คุณได้ชีวิตใหม่ คุณได้หันกลับมามองตัวเอง แล้วได้เห็นความเป็นจริงอะ เรียลิตี้อะ ว่าจริงๆแล้วคุณเองก็ไม่ได้แย่นะ มันไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เขาเคยพูดเอาไว้เลยอะ ด้านลบๆของคุณอะ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย คุณอาจจะไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุด ไม่ใช่คนที่เป็นที่หนึ่งในสายอาชีพ แต่คุณมาไกลมากๆอะ ไม่มีตรงไหนเลยที่คุณแย่หรือคุณไม่ดีพอ ในสายตาเราอะ เรารู้สึกคุณเก่งมากนะ ที่พาตัวเองมาถึงทุกวันนี้ได้ ต้องถือว่าเป็นโชคดีที่สุดมากๆในชีวิตของคุณแล้วล่ะว่าที่เราไม่ได้ลงเอยกับคนคนนี้อะเนาะ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ เรารู้สึกว่า ตัวของคุณ คงจะต้องจมอยู่กับความทุกข์ไปตลอดชีวิตอะเพราะมันไม่มีอะไรที่มันดีในสายตาเขาสักที ทุกอย่างที่คุณทำมันต้องมีข้อผิดพลาด มันต้องมีคำตำหนิมาตลอดอะเราไม่สามารถที่จะอยู่กับคนที่เขามองเราในแง่ลบได้เนาะ แต่อีกไม่นานนี้นะคะ โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนไปนะ มีคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณสามารถเจอได้จากการทำงานนะคะ เขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกคาม รู้สึกสงบได้ในเวลาที่ได้อยู่หรือว่าได้คุยกัน ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีค่าพอหรือว่าดีไม่พอเหมือนอย่างที่คนเก่าๆเคยทำมา เป็นคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เป็นคนที่ appreciate ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้เขาอะ เอ่อ เรามองว่ากับคนคนนี้ มีโอกาสสูงมากเลยนะ ว่าเขาจะเป็นคนที่คุณจะได้แพลนอนาคตร่วมกัน ความสัมพันธ์อะมันมีโอกาสที่จะสามารถไปต่อได้ไกล ดูแล้วสดใสมากๆเลยนะคะ คนโสด ส่วนคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น คุณมีความกังวลที่มันซ่อนอยู่ลึกๆว่าคนรักจะมีคนอื่น ด้วยนิสัยของอีกฝ่ายหนึ่งอะที่ค่อนข้างรักอิสระยังชอบความสนุกสนานเข้าสังคมเก่งเนาะ เขาเป็นคนที่มีคนรายล้อมอยู่เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพศเดียวกันหรือว่าต่างเพศ หรือว่ามันอาจจะเคยมีเคสในอดีตเกิดขึ้นแล้วกลายเป็นแผลฝังใจคุณก็ได้เหมือนกัน เช่น เขาอาจจะเคยนอกใจเรามาก่อนแล้ว กลับมาคืนดีกันกลับมาคบกัน มันก็เลยทำให้คุณอดไม่ได้อะที่จะคิดมากอยู่ตลอดเวลาว่า เขาจะไปหาใครที่ดีกว่าเรา อยากให้ระวังการกระทำของตัวเองให้ดีๆเนาะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เราเริ่มมีความหวาดระแวง เรามีความแบบไม่ไว้ใจอ่ะ อาจจะทำให้กลายเป็นว่าตัวเรานี่แหละที่เป็นคนผลักคนรักทำให้เขาเตลิดไปมากกว่าเดิม เราอ่ะ อาจจะมีการที่ไปบังคับให้เขาเปิดพื้นที่ส่วนตัวให้เราเข้าไปโดยที่ไม่ได้ถาม consent ไม่ได้ถามความสมัครใจของเขาเลยอะว่าเขาอยากที่จะทำแบบนี้หรือเปล่า เช่นเราอาจจะเข้าไปขอ password social network ของเขา หรือว่าใช้แอปตามตัวอะไรแบบเนี้ย แล้วมันทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจมากๆเลย เขารู้สึกว่าคุณไม่เว้น space ให้เขาได้หายใจอะไม่ได้มีความเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของเขาเลย ตอนแรกอะมันอาจจะเป็นแค่ความระแวงของเราเองอะอาจจะเป็นความคิดมาก อาจจะเป็นอะไรที่แบบอยู่ในหัวของเรา แต่พอเราได้ไปบีบอีกฝ่ายหนึ่งมากๆเข้าอะความระแวงมันอาจจะกลายมาเป็นความจริงได้นะ ถ้าคิดอยากที่จะคบกัน สิ่งที่มันสำคัญที่สุดเลยคือต้องมีความเชื่อใจให้กัน ในเคสที่กลับมาคบกันหลังจากที่เขาเนี่ยอาจจะเคยนอกใจหรือว่านอกลู่นอกทางไปบ้างนะคะ คุณก็ต้องกันเอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นในอดีตออกไปให้หมดนะ เพราะอย่าลืมว่าคุณเป็นคนตัดสินใจที่จะรับเขาเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง คุณต้องใจกว้างมากพอที่จะไม่เอาความผิดพลาดที่มันเคยเกิดขึ้นของเขาอะมาพูดซ้ำๆซักๆจนมันกลายเป็นว่ามันบั่นทอนความรู้สึกกันทุกฝ่าย และอีกคนหนึ่งอะเขาเองก็รู้อะว่าเขาทำผิดมาแล้ว เขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะมาได้ยินแบบ สิ่งเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ย มันไม่มีความสุขหรอกเนาะ อยากให้จำเอาไว้ว่ามันไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่จะไปรอดอะ ถ้าคนทั้งสองฝ่ายขาดความเชื่อใจ ไม่มีความมั่นใจในความซื่อสัตย์ในตัวของกันและกันนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึงนะ ว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเราหรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรก work ช่วงนี้คุณมีการโฟกัสไปกับการทำงาน การทุ่มเทให้กับอนาคตของตัวเองมากกว่าที่จะใส่ใจในเรื่องของความรัก ใจของคุณน่ะมุ่งไปสู่ความสำเร็จมากที่สุดเลย ความรักถือว่าเป็นเรื่องรองมากๆ มีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไร New Love กำลังจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ดีกว่าคนที่คุณเคยเจอมามากๆเลย เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความหวังกับความรักอีกครั้งหนึ่ง ทำให้คุณเนี่ยได้เชื่อว่ารักแท้มันมีจริงนะคะ Finances and Careers คุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆ คนคนนี้เนี่ยจากการงานหรือว่าอาชีพของเราที่นำพาให้ต้องไปร่วมงานหรือว่าติดต่อกับคนคนนี้ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Love yourself first สิ่งที่คุณได้ผ่านมาถือว่าหนักหน่วงนะ เรารู้สึกว่าคุณเก่งที่สุดเลยที่สามารถผ่านมันมาได้ ตอนนี้อยากให้คุณเนี่ยรักตัวเองให้มากๆ คุณอาจจะผ่านช่วงเวลาที่เสียความเป็นตัวของตัวเองไป เสียความมั่นใจในตัวเอง แต่อยากจะบอกว่า สิ่งที่คุณเป็นน่ะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร ถ้าเราคิดอยากที่จะเปลี่ยนจริงๆ ก็ขอให้เปลี่ยนตัวเองอะเพื่อที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่มันดีกว่าเมื่อวาน ส่วนคนที่มีคู่ ไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Beauty คนรักของเราเขาเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์มากๆเลย ทำให้มันมีความกังวลใจในในตัวของเราอะว่า เออ มันมีคนเข้ามาหาเขาเยอะนะคะ แต่อยากให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองให้เยอะๆนะว่าตัวเองอะก็มีดี อย่าคิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น คนทุกคนอะมีความยูนิคต่างกันไป ไม่มีใครที่สามารถเข้ามาแทนคุณได้นะคะ It is safe for you to love เนี่ย มันมีความกังวลใจเต็มไปหมดเลย คุณกลัวว่าความรักระหว่างคุณและคนรักมันไม่ปลอดภัยอีกแล้ว แต่ไพ่อะเข้ามา confirm ให้นะคะว่าคนรักของเราเนี่ยใจเขายังอยู่กับเรานะ ยังไม่ได้เปลี่ยนไป ความรักของคุณทั้งสองคนมันยังมีความ strong ยังมีความปลอดภัยอยู่นะคะ ขอให้วางใจได้เลย Passion คุณรักคนรักมากๆเลยเนาะ ทั้งรักทั้งหวง ไม่อยากให้ใครเอาคนคนนี้ออกไปจากเรา เลยทำให้บางทีเราก็กลายเป็นคนงี่เง่าไม่มีเหตุผล เพราะพยายามที่จะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองว่า คนคนนี้เขาจะเป็นของของเราไปตลอด แต่อยากให้คุณรู้นะว่าความรักอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการแสดงการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างเดียวนะคะ เอ่อ คุณสามารถแสดงความรักได้หลายๆแบบนะ สามารถทำให้เขารับรู้ได้นะคะ เพราะคนรักของคุณน่ะ เขาเองก็รักคุณมากๆเหมือนกัน มันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวที่รักมากๆหลงมากๆ เพียงแต่ว่าคนคนนี้เขามีการแสดงออกที่มันต่างจากคุณ การแสดงออกของความรักของเขา มันอาจจะไม่ได้มาจากการที่ต้องแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอ่ะ เขาอาจจะแสดงออกด้วยการที่เขาให้อิสระคุณในการที่จะทำอะไรก็ได้ หรือว่าเขาเคารพในความเป็นคุณมากๆ พร้อมที่จะ support ถ้าคุณต้องการนะคะ มัน มันมีหลายๆแบบนะ ความรักอะนะคะ อยากให้เลือกเอาความรักที่มัน positive มากที่สุดกับตัวของคุณเองนะ อย่ารักจนทำให้ตัวของเรากลายเป็นคนไม่มีความสุข ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Stay optimistic about your love life อยากให้คุณพยายามมองทุกอย่างในแง่ดีเนาะ มองในแง่ที่มัน positive อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งคิดว่าทุกอย่างมันจะแย่ หรือว่า โอ้โห ความรักของเราอะมันต้องแบบลงดิ่งแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นนะคะ พยายามมองในแง่บวกแล้วความ positive อะมันจะเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ถ้าสมมติเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มคิดแล้วว่า โอ้โห คนรักอะยังไงก็ต้องมีคนอื่นซุกไว้แน่ๆเลย คุณเริ่มคิดในแง่ลบมากๆ มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็น แย่ลงไปอะนะคะ คุณได้ในสิ่งที่คุณขออะนะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลังเนาะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อย่างมากสุดเนี่ยก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมันอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ขอให้ฟังแบบมีสติมากกว่าเนาะ อย่าฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหต้องเป็นจริงแน่ๆ จนทำให้ไม่มีความสุขอะนะคะ ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe channel Bobbi's Tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ